องค์การเภสัชกรรมร่วมงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลก หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยองค์การเภสัชกรรมร่วมจัดนิทรรศการนำเสนอข้อมูลการวิจัยและพัฒนายาต้านไวรัสเอดส์ในงานเทียนส่องใจ ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จเป็นองค์ประธาน โดยองค์การเภสัชกรรมได้ทูลเกล้าถวายผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรแด่พระองค์ท่านในครั้งนี้ด้วย งานดังกล่าวจัดขึ้นณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร